สวัสดีครับพบกับผมคือเก่านะครับผม สร้างเอกครับผม ช่องชีวิตบ้านเฮา Channel ครับผม มื้อนี้ สิพามาเก็บแหนแดงครับตามธรรมชาติ ตามหนองครับหนอง ครับผม ครับผม แหนแดงครับ ก็ผมลงไปแน่แหละครับถังเอ้าสิลงไปซอยเก็บบ่ โอ้ยว่ามัน ตัวซอยครับว่ามันสิลงไปซอยเก็บมาให้กำลังใจครับครับพี่น้องไปผมพาลงไปเก็บแหนแดงกันพี่น้อง ผู้ใดอยู่ละแวกหนองทาจอก ตำบลช้างเผือกอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดก็ มาเอาไป ขยายพันธุ์เด้อครับเด้อ นี่ครับหนองจอกบ้านเฮานี่แหละ นี่ครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ผมมีตัวซอย ถือมือหนึ่งตักมือหนึ่งครับ พามาเบิ่งแหนแดง ธรรมชาติ เอานี่แหละครับตัก นี่ครับ ลมแห้งแน่ครับ สีสั้นแน่เด้อครับ เอาไปตักไปครับบัดนี้ สอนเอาครับนี่ ตักไปเรื่อยๆครับนี่ เอาไปให้ปลาครับ แหนแดง ส่วนหนึ่งผมสิเอาไปให้ปลาครับอีกส่วนหนึ่งผมก็สิ เอา ขยายพันธุ์ในบ่อไว้ครับ ว่าผมเฮ็ดน้ำเขียวไปแล้ว นี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับแหนแดงครับ นี่ครับ สวยงามครับ ตักแหนครับ บรรยากาศยามแลงครับนี่ นี่ครับ ยามแลงครับ มาแม่ ตักแหน ไม่ให้ปลา เอาครับ ชวนลูกน้องมา ลูกน้องว่าย้านปิงครับ <laughs> หนองจอกครับ เอาครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บต่อไปก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวใกล้สิเสร็จผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับผม พอดีต้องขออนุญาตเนี่ย เพราะว่ามาคนเดียวเนาะครับเนาะ ให้เบิ่งแล้วเนี่ยครับผม ครับ ตอนนี้ก็พอสมควรแล้วครับพี่น้อง ได้กระบะปูนหนึ่งครับ อันนี้ก็ยังเหลือแหน่อยู่ครับพี่น้อง เหลือไว้ให้มันได้ขยายต่อครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศ นี่ก็เหลือไว้แหน่ครับ พู้นครับ ข้างในก็หลายครับ หลายครับ ผู้ใดอยากได้เอาไปทำพันธุ์ก็มาเอาเด้อครับ คือว่าผู้ใดอยากได้เอาไปให้อาหารปลาครับพี่น้อง ผมก็สิล่องบาปูน เอาแหนแดงขึ้นไปขึ้นรถครับพี่น้อง นี่ครับ ยังเหลืออยู่ครับ ยังเหลือหลายอยู่ครับ แหนแดง สำหรับแหนแดงเนาะ นี่ครับ เบิ่งไกลๆครับ ซูมให้เบิ่งไกลๆครับ นี่ครับ พี่น้อง นี่ครับ งามอยู่ครับ ไปครับ เหลือไว้ ให้มันขยายอีก แล้วจั่งมาเอาอีกครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากได้พันธุ์มาเอาไปเด้อครับเด้อ ไปครับ ล่องเรือไปฮอดแล้วผมสิเอาขึ้นรถจั่งใดล่ะครับพี่น้อง คือสิหาไผล่ะมายกซอยเนาะ ครับ ล่องมามันไหลนำก้นมาอยู่นี่ครับ ไผอยู่ใกล้ๆอยากได้มาเอาไปเฮ็ดพันธุ์ครับ นี่สิเอามาเอาไปให้อาหารปลาก็ได้ครับ ได้หลายมื้ออยู่ครับ ประหยัดได้หลายบาทอยู่ ครับผม อึ๊บ เดี๋ยวผมก็สิหาลูกน้องมาซอยยกขึ้นครับพี่น้อง เอาคนเดียวเอาขึ้นบ่ได้หรอกครับ ครับผม นี่ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมด้วยนะเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจ ครับผม กับคลิปนี้ก็เก็บแหนแดงหนองทาจอก หนองทาจอกครับ ตำบลช้างเผือก อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่ครับ หนองใหญ่อยู่ครับ เลยอยากมาชมครับ บรรยากาศยามเช้าหมอกลงงามๆ ครับพี่น้อง ครับผมฝากไว้นำเด้อครับ กดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ ช่องชีวิตบ้าน Thaw-ngor-channel ครับ คันมีข้อแนะนำอันใด หรือว่ามีหยังอย่างใดก็คอมเมนต์ข้างล่างเลยเด้อครับเด้อ ครับผม จั่งใดก็ฝากกดติดตามผมนำแน่เด้อ ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะครับเนาะ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ